เออ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นอะไรวะเนื้อตุ๋นแม่ประคำ ซอยดีๆนะครับนี่มาแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันข้างใน <laughs>
ทะเบียนรถคุณเนี่ยอั้นหมดเลยนะ
อ่ะอ๋อ ขอดูชามก๋วยเตี๋ยวดินี่ใหญ่กว่าหน้าเราอีก
ใหญ่กว่าหน้าอีก
<laughs> ฮะพี่จะกินหมดไหมเนี่ย ให้หมดนะ
เออ
ให้หมดเขาปรับเลยนะ
พิเศษ
อ่าพิเศษพิเศษ
ช้อนไม่มี
ไม่มีช้อน
ใหญ่กว่าหน้าไปอีกอะ
<laughs> มาจากเจมากินวันนี้
หนูไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวพิเศษเลย
มาดามาแล้วโอ้โหแล้วผมพิเศษแล้วผมจะ
หมูตุ๋น
ยังไง
เด้งหมูตุ๋นนะคะ
ฮะ
อะไร
นี่อะไร อันนี้
หมูตุ๋น
ตุ๋นหมูเหรอ
เนื้อเนื้อ
เนื้อดิเนื้อดิ
ไม่มีเนื้อไม่มีหมู
เออร้านเนื้อเนี่ยไปกินหมูได้ไง
เนื้อเนื้อตุ๋นเนี่ยเนื้อตุ๋น เนื้อตุ๋นคะ ไม่อยู่อะไร น้ำปลาไม่มีใช่ไหม
อะไรไม่มี
ไหน น้ำปลาอยู่ไหน
นี่ไงน้ำปลา
อ๋อ
คนขาดน้ำปลาไม่ได้
หมดขวดนั่นแหละเขาอะ
ไม่ระวังพริกเลย
ใส่ลงไป
เนื้อต้องใส่เยอะ น้ำส้ม
ใส่เยอะพริกอ่ะ
เสียงเลย
ชายเธอกินไม่คุ้มนะถ้ามากิน
อันนี้ใส่ใส่น้ำตาลหน่อยนะจ๊ะ
จ้า
ใช่หนูกินแต่เส้น
อันนี้ก็จะเป็นพริกไทยจ้าใส่เข้าไปจ้า
เออ
ลมแรงมากจ้า
ระวังกระเด็นเข้าตานะ
โหนี่แค่ธรรมดาเลยครับนี่
อันนี้ธรรมดานะคะดูค่ะ
โหแล้วพิเศษผมจะยังไงวะเนี่ย
ค่ะ อันนี้มีตับนะคะนี่ค่ะตับล้วนๆเลย
อืม
ชิ้นค่ะลูกใหญ่ๆเต็มปากพอดีเนี่ย
โดนขัดใหญ่ขนาดไหน
เออ นี่แล้วจะกินหมดไปเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองผมลองผม
ไอเนี่ยร่วงแล้วนี่ร่วงแล้วนี่ร่วง
อ่อนน้ำตาลก็มี
อืม โหพิเศษใช่ไหมครับเนี่ย โห เบลเลอร์เลยครับ
จะกินเหลือไหมเนี่ย
เออ
กินเหลือ
ได้เวลาแล้ว สวบ
ตอนเที่ยงคนเยอะนะเว้ย
ฮะ เที่ยงคนเยอะเหรอ อ่ะ
หันถ่ายไปทางมือเลย
ฮะ
หันถ่ายไปทางมือ
มันเห็นหมดทุกคน เออ เอา อ่า ขอช้อนกับตะเกียบจำนวน
นี่ไงหมูช้อนมัน ตะเกียบช้อน
อืม
โค้กอีกขวดนึง
งานจะกินหมดไหม
หืม ยังไงจะกินหมด ระวังตานะจ๊ะ
แล้วมึงตรงหรือยังมึงใส่พริกยัง
เดี๋ยวสิจะนี่แหละ
จ้า
ตาค่ะตาค่ะ
หลับตานะจ๊ะใส่พริกแล้วจ้ะ
ใจพริกละจ้าหลับตาละจ้า
เนี่ย
โอ้ร้อนหน่อยเลย
อืม
มันจะถูกตาหนูกระเด็นตาหนู มัว
ปรุงปรุงปรุง
ลูกชิ้นกูหมดอ่ะ นะขอขอลูกชิ้นว่างอีกห้าสิบบาท
โต๊ะขอช้อนหน่อย ขอขอช้อน
ลูกชิ้นลวกห้าสิบ
อันนี้อะไรจ๊ะ ส้มเหรอ
ใส่เข้าไป ตอนหมดอ่ะ
เธอไป ไปทางเธอนะ
ชิ้นละเจ็ดสิบ
เอาเจ็ดสิบก็ได้ป่ะ
เอาลูก
รวมเลยป่ะหรือว่าไงรวมเนื้อรวมลูกชิ้นเหรอ
ไม่ไม่ค่ะลูกชิ้นอย่างเดียว
เอาลูกชิ้นได้จ้ะลูกชิ้นอย่างเดียว
เอาลูกชิ้นหรือไม่
เอารวมเอ็นด้วยไหมรวมเลยกันมาเลย
ใส่เยอะ
อันนี้เนื้อนะคะ ชิ้นเบ้อเร่อเลยค่ะ
ลูกเข้าปากได้เปล่าเนี่ย
ๆฮะใหญ่ไหมเหรอ
ใหญ่ แต่ลูกชิ้นหมดไปอ่ะแต่กำลังสั่งอยู่ค่ะ
พี่มันจะหมดเออมัน
ลูกชิ้นมันหมด
โอ้พี่เน่งไงบอกกูจะหมดหรือเปล่าหมดก่อนเพื่อนเลยอ่ะ
หิว
หิวเหรอโอ้แล้วบอกไม่หิวกูเพิ่งกินข้าวมา โกหกดีกว่า
กินตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วหนู ของอร่อยจริง
อื้อหือ
ความน่ากินของมันใส่ทุกใส่ทุกอย่าง
มีเยอะครับนี่
ความน่ากินมันใส่แบบหลายอย่าง
อ่ามีทุกอย่างนี่พิเศษพิเศษ
เหมือนเกาเหลาเลย
นี่เนื้อสด
อืม
อันนี้เนื้อตุ๋น อันนี้ผ้าคีริ้วขาว
อืม อืม
อืม
เนื้อสดอย่างเดียวเอาเนื้อสดไปกิน
ตรงเนื้อสด
ชอบกินเนื้อสดชอบกินเนื้อตุ๋น
ลอง เลยเติม
อืม
ก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องกินน้ำอัดลม กินก๋วยเตี๋ยวไม่กินน้ำเปล่าไม่ได้มันจืดนะ
วางแน่เรื่องดีหมดเลย อยากทำก็ทำเถอะ
เดี๋ยวใส่ชามเลยครับนี่กวาดได้เลย
มองตายลูกสาว
ไม่ใช่กระมังนะชามไม่เลยชาม
เออแล้วผมก็ถามว่าเฮ้ย ทำอะไรคุณวะเนี่ย
อยู่ที่ไหนบอกด้วย
หืม
อยู่ที่ไหนร้านอ่ะ
ร้านอยู่ซอยดี
ดีๆอะไรล่ะ
ดีดีคาเฟ่
อ่าไม่ได้ให้แวะมาเที่ยวคาเฟ่นะคะบอกลูกน้องนี่
เนี่ย ก่อนขึ้นทางด่วน ก่อนขึ้นทางด่วน
เออ
หมดเนี่ย
เนี่ยด่วนไง
ตรงนี้ด่วนเหรอ
ถนนอะไรถนนอะไรศรีนครินทร์
ถนนศรีนครินทร์
อ่ะ วางเลยครับ
ฝากเลยครับ
ชามใหญ่มาแล้ว
ชามใหญ่ชามโต
ชามมาใหญ่
อืม
ไป
เอา เขาเหลารวมสองนะ ข้าวสอง น้ำเปล่า
เฮ้ยตัวนี้เราเลี้ยงว่ะ
เอาเยอะ เยอะเยอะ เออเรื่องสองการเย็นนะ
โอ้
การเย็นนะ
น่ะดู
เออ
กินข้าว
ผ้าขี้ริ้วเลยอ่ะ
น่ากิน
อืม
เผ็ดเลย ใส่พริกไปสามช้อนสี่ช้อนเผ็ดเลย
ตอนนี้หนูไปเมื่อแล้วเหรอ
อืมผมก็ใส่สามช้อนเหมือนกัน
เผ็ดเลยใส่ไปสามช้อนอ่ะ
พริกไทย
ใส่ไปสามช้อน เผ็ด
คุณจะเย็นที่อ่ะ
ใส่พริกช่วยหมดเหรอ
ก็หลัง
ดูเนื้อเนี่ย ชิ้นเบลอเลยครับ
ไม่เปล่า
หลังมีป่ะ
โอ้เนื้อเปื่อยดีอะพี่
กินลูกชิ้นด้วย
กินกิน
แล้ว
ทำหน้ากินเข้าไว้
ผมเอาหมดอายุขาย
เออ
ดูตับเนี่ย ตับนะคะเนี่ยตับ ใหญ่มาก
ที่ได้ตาม
ตายแล้วหายไปไหนหมด
ไงพี่ เบิ้ลเปล่า
ไม่ต้อง
พี่เขาช่วยเปล่าพี่เหรอ
หมด
เบิ้ลเลย
อ๋อเดี๋ยวกินไม่หมด
เบิ้ลได้เบิ้ลเลย
เดี๋ยวกินไม่หมด
มันก็คงไม่ไหวแน่เลยด้วยสอง
ช่วยสองกินไม่หมด เยอะอยู่
น้องถ้ากระโหลกเขาเปล่านะ
ไม่ว่างบอกเลยว่าเขาไม่ว่างเอาอีกที่ไปประกัน
ทีนี้ลูกค้าเขามายืนรอหน้าร้าน
แล้วทำไมไม่เอาไป
เอา ทุกคนมีจุดประกันหมดแล้วตีราคาห้าล้านที่คุณมีเปล่า
เยอะ
แล้วอย่างดีมันไม่มีอย่างจิต
เน้นกินไม่เน้นคุย
มันบอกว่ามันไม่ได้ช่วย
เออ
แล้วก็แม่มันต้องอยู่หน้าร้านนี่แหละเรื่องนี้แล้วแต่
แม่เป็นประกันเนี่ยแม่เป็นประกัน
ร้านกาแฟบอกว่าไงไหม
เรื่องนี้แล้วแต่คนนะ
ก็ไม่รู้ว่าตอน
วันนี้
คนละ
เนี้ย
วันอะไรวันนี้วันที่หนึ่งวันหวยออกแล้วไป
คนละใช่ไหมประมาณ
ตอนเนี้ยคนละห้าล้าน
อยู่เกมหวยกันเหรอร้านก๋วยเตี๋ยว
เก็บหวยกันนะ
คนเดียวในประเทศชาติตอนนี้ไม่มีตังค์
ส่วนมากร้านจะหยุดนะ
เออว่าว่าเรื่องไหนไปแล้วว่าไป บอกว่าเอา เอาคนนี้พวกนายทุน
ตอนเที่ยงคนบุ่ม
บ้านอะไรลาตา
อร่อยไม่อร่อยให้ดูตรงนี้นะครับชามใหญ่ๆยังไม่เหลือเลยครับ
อืม
หมด
แม่
เปรี้ยว อร่อยจริง
ห้องก็ระดับที่บ้านคนไทยอยู่ที่บ้านคนไทย
ก็มี
เนื้อนี่ต้องเกรงใจนะเนี่ย
อืม
ชิ้นหนึ่ง
ใหญ่อะ
ชิ้นใหญ่มาก
ก็มีคนที่เจอเลย
แต่เนื้อไม่เหนียวนะ
อืม
นุ่ม
เนื้อเนื้อสดอะไรก็นุ่มเลย
อืม
มากันแรกเลยตั้มวุฒิ
สด
ถ้าไม่มีพวกนี้ประเทศชาติจะแย่อยู่เลย
น้ำ
ตอนต้องทำได้ครับแต่ที่ต้องเข้าหัว
ชอบเส้นก๋วยเตี๋ยวนุ่มเลย
อืม
เส้นก๋วยเตี๋ยวนุ่มนุ่มมาก
เส้นเล็ก
อืม
ลืมสั่งให้เขาแล้วเนาะ
บางร้าน
สั่งแล้ว
อะไม่สั่งกลับให้เขา
สั่งยัง
นะ
มีขาวสองถุงใช่ไหม
ไอ้ตั้มอ่ะ
อืม
ร้อนร้อน
เอาไปบ้านเอาเอาเส้นหมี่อย่าไปเอาเส้นเล็กมากอดกัน
ใจเราต้องถาม
โชคดี
โลกดี
มีเกลือกี่ถุง
ระวังให้เป็น
เอาใส่ถุงให้ด้วยเส้นหมี่
คนมันไม่ให้
หมี่ขาวสามถุง
คนมันไม่ให้มันเกิด
เอาใส่ถุงหมี่ขาวสามถุง เอ้ยสี่ไอ้ไอ้อุ่นกินเมื่อวานเนี่ยนะ
เฮ้ยมันอุ่นมันกินเนื้อ
เอาเอาหมี่ขาวสี่ถุงเลย
ไอ้อุ่นมันเอาเส้นเล็ก
มา
นะ
เส้นเล็ก
เส้นเล็กเหรอเอาหมี่ขาวสามเส้นเล็กหนึ่ง
พิเศษเปล่าไม่ธรรมดา
ธรรมดา
ไม่พอก็คือชาติเนี่ย
ตักเส้นเล็กอยู่
มะนาวกินลงไปเดี๋ยวจะกินหมดไหม
เออ
ลูกลูกก็จะตัวตอนนั้นดูกัน
อืม ไม่ได้หนูก็ยังจะไม่อยู่
มาก่อนหมดก่อน
เออไม่ไหว
เยอะน่ะ
เดี๋ยวจะพักละ อิ่ม
ไม่เป็นเหรอ
หมด
มัวหมดหมดมัวแต่งมโขงเลยอะ อะไรวะ
ให้หมดเหรอ
มันเยอะว่ะ
ให้หมดเนื้อให้หมดเลย
เงาเนื้อยิ่งหมดเดี๋ยวได้ของ
เป็นคนกลัวมันหมดเลยใครจะเอาไป แล้วเอาเส้นเล็ก เนื้อเปื่อย
หมดแล้วครับ
ไม่เหลือ
นี่ มาก่อนหมดก่อน บอกไม่หิวข้าวนะครับแต่หมดก่อน
เนี่ยแล้วผักมันไม่กินหมด
ไม่ไหว
อืม
แน่นเลยเนี่ย
มวนกินง่าย
อืม
เคี้ยวก่อนดิ
เออ
ก็เจอคนคน
คนเยอะครับคนเยอะ
ให้ดูบรรยากาศในร้าน
อืม เนี่ยบรรยากาศในร้านก็ไม่มีใครครับก็มีอยู่สี่คนนี่นะครับ <laughs> นั่งอยู่ตรงนี้แหละ
สี่ตรงนี้ได้
เออบรรยากาศไม่มีใครเลยมีอยู่สี่คนนี่แหละครับ
ไม่ไปแย่ไป
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วดิ
กลับมากูก็หลับโคหลับไอ้กู
แย่ดู
หลับ
นะ แค่นี้ครับ ชิคบิละกลับบ้าน
เก็บไว้ไปเคลียร์ที่บ้านไป
เอออิ่มแล้วกลับบ้านได้ มาถ่ายกัน บรรยากาศหน้าร้านเขา นะ รอรอของกลับบ้านอยู่
สักครู่ค่ะ
ครับ
ถ่ายแม่ค้าด้วยดิ
เออก็ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ โอ้โหหม้อเบ้อเร่อเลยเนี่ย
เขามีอะไรเธอ
ดูพี่เน่ง พี่เน่งดูเป็นหม้อเลยเนี่ย ดูดิ ฮะ เนาะต้องอย่างนี้แล้วต้มไปเปื่อยนะ บรรยากาศหน้าร้านนะครับนี่ นี่นี่ เมนูตามนี้เลยนะครับเมนู
ต้องมองไป
ฮะ
ไม่ต้องมาถ่ายกู กูอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเนี่ยง่วงงอแงจะกลับบ้านนอนเงี้ย มาก็อยากมาพออิ่มแล้วก็จะกลับบ้าน
เอาข้าวเหลาไปให้สมมติไหม
เออเอาให้เกียรติ
พี่อ่ะ